เยี่ย อ้อ คุย คุยเฮียกระจอกดูกูตบแตกระบาลนี้ขอมรับดูกูสดแหละและให้เจอกูเดี๋ยวโดนกูบดแหลกต้องเพิ่มไปแดก เอ็ม เค แต่มึงสักอดแดกและรอบสิบหกชื่อมึงหายไปแต่ชื่อกูยังอยู่คงลายนามและกูขอไม่ลงไปวัดระดับที่เอาชื่อขยะมาลงในรามและชื่อมึงตกอันดับแล้วไม่ไปถึงจุดหมายปลายทางได้ที่ เอส เค เอ็น แล้วมันปิดตัวไปเพราะมันมีขยะอย่างมึงลงรายการถ้ามึงขี้แพ้แบบนี้กูให้มึงดูห้าแพงและหน้าติ่มๆของมึงไอสัตว์แต่กูบัดชกหน้าแม่งถึงมือคนอื่นเดี๋ยวกูชกเองแล้วมึงก็ไปแค่แว้นที่ยืนแอคหน้ารถเมล์และชื่อกูเอ็นวันถ้ามึงจะไปโค้ดเนมและทำให้กลายเป็นเกมนรกแต่มึงดันนรกเองแล้วเขาไม่เป็นเอกก็ฉันแหละแล้วมึงก็คงเผ็ดอาหารแหละแล้วมึงลงรายการไหนแม่งก็โดนกูตบซะเจ็ดสนามแข่งและสมเพชตัวเองบ้างนะไอ้คุยที่แม่งโดนเด็กประหารแตกแล้วไปร่วมโต๊ะจีนกับเขาไอ้เหี้ยแต่ได้แค่ยังเศษอาหารแดกแล้วมึงคิดว่ามึงจะชนะเปล่าแล้วกูอยู่ไกลจัดดูจากระยะเข้าแล้วกูไม่เก่าเราแต่แถบจะวัดเปล่าแล้วเพลงมึงกูขอไม่ฟังเขาหอปิดและชัดดาวและตอนกูด่ากูถามว่าเจ็บปวดไหมตอนมึงได้เรียนตั้งเมืองนอกแต่พ่อมึงเก็บขวดขายแล้วมึงเป็นผีเดี๋ยวโดนกูเก็บสวดหายและที่มึงร้องไห้ต้นหัวมึงเถอะก็เพราะว่ามึงทำหมวกหายและตอนกูด่าก็คงเจ็บใจแหละและนี่สนามรบกูให้เด็กไปแอบกูไม่โลหรอกแต่เอาคาเบตไปแดกแล้วมึงอยู่ตะปารีแต่แค่เด็กใจแตกถ้าพ่อไม่ดูดยาบ้ากูว่ามันคงไม่ได้เกิดแล้วกูที่เขาซัดที่กูให้มันบนแล้วว่ายเถอะนั่นน่ะเออคงไม่ได้เดี๋ยวกูเปิดให้แล้วมึงชนะด้วยตาปิดเดี๋ยวมันจะปิดไม่ได้เปิดไอ้มึงงบน้อยก็ได้แค่ปุนแล้วหน้าต่ำไอ้มิสุกูได้ไงก็ให้มันดูสภาพสัตว์ไอ้ที่นี่แบบหนากูว่ามึงก็ว่าหนักแล้วเพลงมึงคุณภาพจริงทุกหวานถึงคุณภาพต่ำในเดี๋ยวหน้ามันโดนกูเปิดหลอกไม่ต้องถึงของหวานต้องไปเสิร์ฟก่อนแล้วมึงหลงถ้าก็เพราะตอนนั้นมันเกิดบอกและกูเข้าเส้นใช้แต่มึงดันตะเลิดออกแล้วจำไว้นะไอ้กระจอกกูด่ามึงไว้ก็ยังอื่นคุย
เหี้ยสัตว์ ไม่ต้อง เหี้ย เหี้ย
กูฝากมึงไว้สักคำหนึ่งกูด่าจีปมไว้กูทำมึงไม่มีวันลืมถึงมึงจะโหดมาจากไหนก็ไม่มีใครเขาฟังมึงแรกว่าจะสละสิทธิ์แต่ว่าตอนนี้ก็คงไม่แล้วเลยกูขอด่ามึงเอาไว้คำหนึ่งกูขอด่ามึงว่าไอ้แว้นและที่กูด่าจีปมไว้กูให้มึงเก็บเอาไปแค้นและกูเห็นมึงไม่น่าสมเพชชิบหายท่องอาขยานจนได้แชมป์
ตอน เหี้ย
และลงรายการนี้กูก็แค่ลงตามชก คุยก็แล้วกูเอารถมาชนและหน้ามึงไม่หล่ออย่าบอกว่าพจน์อานนท์ตอนที่เขานั้นส่งพิซซ่าให้มึงแดกแต่มึงบอกให้เขาไปลงนรกไอ้เหี้ยกูให้มึงดูและดูไปเหอะแล้วมึงก็เป็นได้แค่ปืนแก๊ปแต่ว่าโทษทีพวกกูระเบิดแล้วมึงทำหน้าหมีมึงทำหน้าหีมันพีเสด็จแล้วพวกรุ่นเก่ามึงหลบตัวไปเพราะว่ารุ่นใหม่พวกกูจะเกิดเย่เย่เย่ กูด่ามึงเงียบมึงเด้งทำไมมึงทำทรงเสียมกูเคี่ยนมันตายกูยิงดังเปี้ยงทำเหี้ยจะตายแล้วกูฟังคนสวดงานศพเนี่ยกูจะกลัวทำเหี้ยอะไร เดี๋ยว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  กูถามจริงเหอะมึงใช้แต่ pattern ใช้แต่ flow เดิมๆกูถามมึงเบื่อบ้างไหมเหี้ยมีความสุขมากไหมเหี้ยที่ใช้แต่ flow เดิมๆ flow เก่าๆไม่คิดคนดูจะเบื่อบ้างไงวะ ไอ้เหี้ย เหี้ยเหี้ยมึงไม่ได้อาบน้ำและกลิ่นตัวคงเปรี้ยวมาก และกูไม่เหมือนแม่มึงที่ล่านคุยและเที่ยวล่าน อืม และกูไม่ใช่ยังโอมที่จะมาฟาดแบบลาดเลี้ยว แล้วกูมาแค่นี้พอเดี๋ยวคนอื่นจะกลัวจนเยี่ยวลาดไอ้เหี้ย
Nico on the beat, boy.
ขอแชมป์เลยละกันเหรอ ใครจะโง่ให้มึงวะ นี่มันไม่ใช่ทางที่กูต้องการเดิน มึงมาเล่นตลกให้กูต้องมาเจอเด็กโง่โดนกูไล่กลับไปนอกอำเภอก่อนจะแดกเหล้าไปแดกพ่องมันเนยก่อนโดยเฉลี่ยมันก็คงจะเสี่ยงมีแต่คนรังเกียจตั้งแต่เป็นก้อนสเปิร์มที่พ่อไม่กลับบ้านเพราะว่าต้องทำเงิน แม่ไม่กลับบ้านเพราะว่าชอบบำเรอจริงแม้ เอ็น วัน ก่อนที่มึงจะหมดเวลา skill ของมึงยังแตะขอบเพดานสูงไม่พอที่จะเปรียบกับเทวันสงสารมึงชิบหายต้องลำเค็ญเจอกับคนอย่างกูมันเป็นลางอันตรายที่สุดตอนจันเพนยามที่ความรู้สึกมันเย็นชา มันก็ไม่แปลกเพราะว่ากูดูดเนื้อดื่มชาเย็น คอยเก็บขยะที่มาตามเทรนจับกุมเสร็จสวะเข้าสั่งเตจากกูว่าคนในคุกมึงเป็นฮาเลมว่ะเจอ เอ็น วัน โดนกูยำเป็นผักแม่มึงคงคิดถึงตอนมึงยังเต็มบาทเป็นได้แค่ฝาไม่มีวันเป็นฝั่งเพราะบัลลังก์แชมป์มันคือทำเลหลักซึ่งเป็นของกูมึงควรกลับไปเช็คสมองดูพวกกูมองจากภาพไม่ออกท่อนล่างมึงมีแค่หนึ่งหรือสองรูชะตาอาจถึงฆาตแต่ไม่มีใครอยากรักษาจะแพทย์หรือหมอดูรอบคัดเลือกกูก็บอกไปแล้วว่ามึงทำได้แค่เกิดใหม่มาขอบุญโอเคเจอกษัตริย์นรกที่ใช้ชีวิตอย่างประยศคงไม่มีใครเขาอยากจะคบลองปรับปรุงตัวดูดามแจพยศขนาดที่คนเขาต่างเคารพตอนที่กูบินอยู่อย่างกับนกมองจากมุมบนเด็กเฮี้ยไม่รู้จักคุมโทนสัตว์ปากเหมือนกระดาษคางคกยังจะหัดคุยโวกูไม่ใช่มนุษย์กูมาจากพลูโตแม่เย็ด เอ็น วัน โดนกูตัดลุมบอลทนงว่าตนเป็น murder จะฆ่ามันแรงหรือ person นะแรปมึงช้าเหมือน turtle กวาดฟังอยู่คนละเซิร์ฟเวอร์และฉี่มึงเหลืองหรือ purple เอ็น วัน อย่าทำตัวเป็น burden กูใช้แต่ยาที่เป็น herbal เวลาแรปเลยนิ่งเหมือน surgeon ไม่อยากดูถูกแต่ถ้ากูเป็นคนตัดอ้อยงั้นพ่อมันก็เป็นคนขายต่อให้ในนามีควายคุณพ่อก็ยังให้ เอ็น วัน มันเป็นคนไถแรปเหมือนกับเสียงลมผายไม่ใช่สิ่งที่กูกำลังงมหากูจะมีสิทธิ์ที่จะโอหังและตั้งคำถามว่ามึงเก่งตรงไหนตรงหน้ามึงก็คนข้างหลังกูแทบไม่เคยสนเลยว่าใครเป็นตายร้ายดีโกงขั้นมึงต้องทนต้านคงไม่แปลกถ้าจะมีแต่หน้ากูใน highlight scene มาให้กูทำร้ายฟรีไม่เป็นไรกูมีกัญชาไว้ฮิวยากที่พวกมึงจะหาวันไลค์มีแต่เจอได้ตอนเมียมึง live stream พ่อมึงตาย